อัปเดตข่าวลิซ่ารอบดึกกันค่ะลิลลี่ คืนนี้แบ็คพิงขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่ฟิลิปปินส์เป็นคืนแรกนะคะ โดยทำการแสดงทั้งหมด 2 วันค่ะ ก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคืนนี้นะคะ ชุดการแสดงช่วงโซโล่ของลิซ่านั้น เปิดด้วย Thunder ต่อด้วย VIVI และปิดด้วย Rockstar ค่ะ โดยชุดนะคะจะเป็น bodysuit แขนยาววิบวับนะคะ ส่วนท่อนล่างจะเป็นกางเกงคาโก้สุดเท่ค่ะ น่าจะเป็นสไตลิสต์คนดีคนเดิมก็คือพี่แนนนิสนั่นเองนะคะ ในช่วงพูดคุยนะคะลิซ่าเนี่ยบอกว่าน้องคิดถึงฟิลิปปินส์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ชอบทานมะม่วงที่ฟิลิปปินส์สุดๆเลยค่ะ คงจะชอบมากจริงๆนะคะ ดูจากแววตาแล้วก็น้ำเสียงดูมุ่งมั่นเอ็นดูมากๆเลย
Oh my god.
Mango was so good. Last night,
You tried I tried the mangoes. You tried the mango? Yeah, of course. We all tried the mangoes.
I had all the mangoes in my room. I was like, yeah.
Oh my. Yeah.
Yeah, I was like, yeah, this is it.
Oh, I agree. I did that too.
Yeah, this is it.
<laughs> Well,
Well, yeah, we're just so excited to be back in Philippines.
แล้วในคอนเสิร์ตในวันนี้นั้นนะคะ ก็มีหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติฟิลิปปินส์นะคะ ที่ชื่อว่าสเตซีจากวง BINI นะคะ มาชมคอนเสิร์ตด้วยค่ะ และเหมือนว่าเขาจะเป็นลิลลี่ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่านำวงดาวของลิซ่ามาพร้อมกับวงแบ็คพิงด้วยนะคะ แล้วเมื่อคืนนี้นะคะ เขาได้โพสต์ไว้ใน X ด้วยค่ะว่า See you Lisa นะคะ เป็นลิลลี่อย่างแน่นอนเลยค่ะ และข่าวสุดท้ายนะคะ คุณออมนักแสดงหญิงจากช่อง 3 ค่ะ ได้ร้องเพลง Dream ของลิซ่าในงานแฟนมีตของตัวเองที่มาเก๊าค่ะทุกคน แล้วทำถึงมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นเพลงที่ร้องยากสุดๆค่ะ แต่คุณออมเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะคะ taste ดีสุดๆค่ะที่เลือกเพลงนี้มาร้องนะคะ
With me whenever I close my eyes, it's taking me back in time.
ขอให้ลิซ่าได้ร้องเพลงนี้บ้างนะคะ อดใจรอไม่ไหวแล้วกับการแสดงคอนเสิร์ตเดี่ยวของลิซ่า เอ๊ะ จะมีปีหน้าหรือเปล่านะคะ ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ หนุ่นก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวของลิซ่าแบบไวๆ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุ่นไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ